คลับเลิฟ
กลับเข้ามานะคะช่วงนี้เรามารับสายกันนะคะว่าใครเคยไปติดอ่างแล้วกลับใจหรือว่าสามีใครไปติดอ่างหรือว่าติดที่ผู้หญิงที่อื่นบ้างนะคะรวมทั้งส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาเลยนะคะแล้วก็ทุกๆ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะคะเราจะ
ร่วมทำบุญ
นำไป ร่วมทำบุญกันนะที่วัดมัคคารามนะคะอ่ะมีสายมานะคะ
ค่ะอ่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะติดแล้วนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
อ่าหนูต้องปิดเสียงโทรทัศน์ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะปิดแล้วค่ะ
รบกวนพูดเสียงดังนิดค่ะ
พูดดังนิดนึงค่ะว่าไงคะ
หนูจะบอกว่าพี่อ้วนหนูว่าเคยดูพี่อ้วนช่อง Channel
เสียงเบามากเลยอะค่ะ
แล้ว
ขอโทษนะคะ
ค่ะ
ดังๆนิดนึงค่ะ
ค่ะหนูเคยดูพี่อ้วนช่อง Channel อะค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่อ้วนก็พี่อ้วนก็เลิกจัดไปหนูดูเนี่ยตอนพี่อ้วนจัดตอนสงกรานต์อะนะคะ
ค่ะ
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 ดูเทปเทปเทปแล้วตอนนี้หนูก็ไปซื้อกล่องมาใหม่
เออ
หนูไม่ได้ดูพี่อ้วนเลยหนูไปซื้อกล่องมาใหม่หนูนั่งเปิดเพิ่ง
อ๋อ ค่ะ
ดู
เจอวันนี้อะ
ดูเลย
อ๋อเพิ่ง
คิดถึงจังเลยอะ
ค่ะ
เจอ อืม
เออพี่อ้วนย้ายช่องเหรอคะ
ย้ายช่องค่ะ
อ๋อ
มานานแล้ว
ไม่
นานแล้วค่ะพี่จะปักหลักที่ช่องนี้กับช่องหนึ่งเจ็ดสองนะคะอันนี้เป็นช่องเจ็ด
ไม่
เจ็ด
ค่ะ
สิบสองแล้วก็มีอีกช่องหนึ่ง
สิบสอง
ค่ะ
คือช่องอันหนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสองค่ะ
ค่ะไม่
อืม
หนูดีใจหนูเปิดหนูเพิ่งซื้อกล่องมาใหม่เฮ้ยพี่อ้วนนี่เคยดูตั้งแต่ตอนสงกรานต์ที่พี่อ้วนเปิดเทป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 
อ่า อ่า
แล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลย
อ๋อตอน
อ๋อหนู
พอ
สงกรานต์พี่ไปเที่ยวแล้วก็
จำจำเสียงได้
ใช่
พี่เปลี่ยนช่องเลยค่ะ
แล้วหนูก็ได้ดูพี่อ้วนออกรายการเคลียร์ด้วยมี
อืม เออ
กดดังนั่งเคลียร์ใช่ไหมคะ
แฟน ใช่คิดถึงนะพี่อ้วน
อืม
เป็นยังไงบ้างรายการพี่ถึงติดใจ
เนี่ย หนูนี่ห้าสิบแล้วนะพี่อ้วน
เออ
มีลูกนะมีสามีก็มีความสุขดี
มีความสุขเนี่ยอืม
แต่ว่าอ่ะหนูดูรายการพี่อ้วนเนี่ยมันมันได้ความรู้จากที่เราไม่รู้ว่าในสังคมเราเป็นแม่บ้านเนี่ยไอ้ไอ้อย่างที่พี่อ้วนสอนมาหนูใช้มาก่อนแล้ว
เออ
ชีวิตนะคะบ้านอะต้องทำตัวยังไงเวลามีเซ็กเราก็ต้องทำตัวไงไม่ใช่เป็นทอนเป็นปลาตายอยู่ในเข่งอะไรเงี้ย
อืมแล้วได้ผลดีไหมคะ
แต่ ได้ค่ะ
ได้ผลดีเนาะ
ได้ดี
ค่ะแต่หนูจะบอกเลยว่าคิดถึงพี่อ้วนมากพอเปิดมาดีใจ
อื
แฟนเขาบอก
ม
แฟนบอกว่าแฟนบอกว่าเจอแล้วสิดีใจแล้วสิแฟนว่าอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ
จดเลยนะคะช่อง PSI เจ็ดสิบสองนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะเอางั้นแค่นี้นะพี่อ้วน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะพี่ยังอยู่อีกรายการหนึ่งตอนห้าโมงตอนเย็นนะคะ
นะเจอแล้ว ค่ะ แล้วค่ะอะไรคะพี่อ้วน
ชื่อปากมันค่ะห้าโมงเย็นค่ะ
อ๋อค่ะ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 
ค่ะ
นะคะ
เปิดช่องนี้ทิ้งไว้เลยก็ได้ค่ะ
แต่
เปิดช่องทิ้งไว้เลยนะคะ
ค่ะไม่แต่ น้องโอ๋ว่าต้องจำพี่ได้
สวัสดีค่ะจำเสียงได้
จำได้เนาะ
ค่ะ
จำได้ค่ะ
ค่ะงั้นสวัสดีนะพี่อ้วนนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาบอกที่บ้านก็มีอ่างค่ะสามีไม่อยากจะลง
อืม อืมไม่ยักก็ติด
อ่างอาบน้ำ ไม่อยากจะติด
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าแต่งตัวใส่กระโจมอกสวยๆแล้วไปนวดเขาไปล้างให้เขาสิติดแน่
เออ อืม
ผู้หญิงอาบอบนวดนี่ล้างหมดเลยนะล้างซอกทุกซอก
เขาเอาใจใช่ไหมคะหรือว่าเขาเอาใจเก่งหรือว่าไง
อะไรนะคะ เขาเอาใจเพื่อที่ว่าเขาจะได้ทิปแต่ถ้าถามว่าเขารักไหม
อืม
พี่บอกว่าผู้หญิงอาบอบนวดไม่ได้รักคุณไม่ได้รักใครหรอกค่ะ
เออแม่มีไหมแบบว่าคือแบบผู้ชายเชื่อว่าแบบหน้าตาดีๆมันก็คงไปไปเที่ยวอ่ะ
อืม
ผู้หญิงอ่ะแบบนวดแบบมีแล้วแบบเจอปุ๊บหลงรัก
ชอบแขกชอบแขกมีแต่รักก็ก็คงจะมีบ้างอะนะบางทีมันมันเจอปุ๊บมันก็รักปั๊บอะมีแต่พี่บอกเลยนะพวกส่วนใหญ่เลยนะพวกเด็กวัยรุ่นนี่เวลาไปเที่ยวอาบอบนวดอะไปหาเมียเป็นเป็นไปหาเมียนะ
แขกที่มาเที่ยว อืม อื ม อืม
ไปหาเมียให้ผู้หญิงอาบอบนวดมาเลี้ยงตัวเองอีกทีนึงนะพี่จะเล่าให้ฟัง
เนาะ
มันเป็นวงจร
เหรอคะ
คือกระเทยเนี่ยแต่งหน้าให้ให้ให้ผู้หญิงอาบอบนวด
ค่ะ
นะคะกระเทยเอาไปเลี้ยงผู้ชาย
อืม
นะคะ
ค่ะ
ผู้ชายก็ผู้ชายก็
ก็เอาไป เอาตังค์
เอา ผู้ชายก็เอาตังค์เนี่ยไปเที่ยวอาบอบนวดผู้หญิง
อ่ะ
ผู้หญิงก็เอาไปเลี้ยงผู้ชาย
อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่งไปเลี้ยงแมงดาอีกทีหนึ่ง
โอ้
แล้วก็ผู้ชายก็แล้วก็กระเทยก็ไปเลี้ยงแมงดา
มึน
<laughs> วน
วนอยู่อย่างเงี้ย
มันเป็นมันเป็นห่วงโซ่อาหาร
อืม
เออ
งั้นเราก็อย่าเข้าไปติดห่วงนี้สิ ยากอีก
ก็บางทีเรื่องราวของมนุษย์อย่างเงี้ยนะมันมันอาจจะมีเรื่องกิเลสตัณหาเข้ามาแต่ถ้าถามว่า
อืม
คือเราต้องเราต้องดึงตัวเองกลับมาให้ได้
ค่ะ
เพราะพี่บอกว่าในในร่างในมนุษย์เราเนี่ยมันมันจะมีกามารมณ์อยู่ทุกคนนะ
ค่ะ
นะครับมีกามารมณ์เนี่ยมันมีความอยากมันมีความต้องการ
ค่ะ
นะครับมันคือถ้าเกิดว่าบนโลกนี้ไม่มีตัณหาไม่มีราคะไม่มีกามารมณ์นะบนโลกใบนี้จะสงบศึกยิ่งกว่านี้อีกสงบสุขมากกว่านี้อีก
มันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมคุณแม่ใช่ไหม
เออ ใช่เปลี่ยนไปไม่ได้มันคือชีวิตมนุษย์เราไง
ทีเนี้ยเราเราถ้าเกิดเอ่อเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเราควรจะ
อืม
เริ่มต้นจากการดูแลตัวเองเหรอคุณแม่หรือมันควรจะต้องยังไงถ้าสามีแบบ
มัน
มันมีสองสองแบบไหมคุณแม่ที่แบบชอบเที่ยวเพราะว่าเหมือนเรารู้สึกว่าติดใจอยากจะไปเที่ยวตลอดเวลา
แต่แต่รักสามีแต่รักเมียอยู่
กับที่แบบ แต่รักเมียอยู่แต่บางคนอาจจะแบบด้วยด้วยงานหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่นานๆไปทีอย่างเงี้ย
มันก็พี่พี่บอกเลยบนโลกใบนี้นะผู้ชายเที่ยวผู้หญิงเนี่ยพี่บอกว่ามันเหมือนกับแบบว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องเที่ยวผู้หญิงอะผู้ชายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอเจ็ดสิบเลยเหรอคะคุณแม่
เจ็ดสิบสิคะเธอ
เยอะซะเหลือเกิน
ผู้ชายที่จากเมียไปต่างจังหวัดกลางคืนก็หิวทั้งนั้นเนี่ย
อืม
มันเป็นการปลดปล่อย
เหรออย่าได้เผลออย่างเงี้ยเหรอ
มันมันคือผู้ชายหลายคนไปมีมีอะไรแล้วก็จบจบแล้วจบเลยแต่แต่บางทีเรื่องเซ็กจบแต่โรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่จบก็มีนะพี่บอกให้
เนี่ยพูดถึง นี่ไงเดี๋ยวจะต่อพรุ่งนี้ค่ะไอ้เรื่องที่ว่าไปเที่ยวแบบนี้แหละ
อืม อืม
เห็นกับผู้หญิงแบบว่ามีโอกาสเผลอปุ๊บแล้วไปมีอะไรกับผู้หญิงเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายหลายคนนะ
พี่เล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะพี่บอกให้เวลาไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรต่างๆนะพี่บอกว่าต้องระวังตัวนิดหนึ่งพี่เล่าให้ฟังนะต้องระวังตัวเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บบนโลกใบนี้
เคสพวกนี้เนี่ย อืม โอ้โหมัน
ประเทศประเทศไทยเป็นประเทศที่เผยแพร่โรคเอดส์เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะ
ค่ะ
โรคเอดส์โรค
อืม
เอช ไอ วี เนี่ยเป็นอันดับเป็นอันดับต้นๆเลยนะ
ค่ะ ต้น
รู้ไหมว่ารู้ไหมว่าสมัยก่อนพี่แต่งหน้าอยู่สถานที่บริการอาบอบนวดแห่งหนึ่ง
ค่ะ
นะคะก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาสมัครเป็นเด็กๆน่ารักเลยแบบว่าเหมือนเป็นนักเรียนซะด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ
ผมยังโซนนักเรียนอยู่เลยสวยๆมาสมัครงานอ่ะพี่ยังนึกในใจตายแล้วหนูมาไงยังเด็กอยู่เลย
อืม อืม
ไม่แต่เรานึกในใจแล้วเราไม่กล้าอะไรเพราะว่าเราเป็นแค่ช่างแต่งหน้าอยู่ด้านหลังไง
อืม ค่ะ
แล้วแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันจะกรอกประวัติยังไม่ทันจะทำอะไรเลยอีผู้หญิงคนนี้รับแขกอยู่
อืม
สามสี่ วันนะประมาณสัก สิบห้าถึงสิบเจ็ด คนนะถึงถึงมีเวลามาตรวจเลือดอ่ะ
โอ้โห อืม
ถึงมีเวลามาตรวจเลือดเพราะมันน่ารักมากแล้วมันเป็นเด็กมาใหม่ๆเลยอ่ะ
อืม
มันก็แบบอัดเข้าไปแบบเต็มที่นะคนเชียร์แขกแล้วพอเสร็จปุ๊บพอมาตรวจเลือด โทษนะคะเลือดไม่ผ่านค่ะ เป็นเอสค่ะแล้วพอเสร็จผู้ชายสิบห้าคนนั้นก็คือเปิดบริสุทธิ์สดๆกันทั้งนั้นเลยนะคะสิบห้าคนเนี่ยเปิดบริสุทธิ์แบบไม่ใส่ถุงยางอนามัยประมาณสิบคน
อืม ได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะ
ไม่หมายถึงว่าคนที่มาเที่ยวเนี่ยเขาสามารถที่จะไม่ใส่
คือก็คือเขาบอกว่าเป็นเด็กเปิดใหม่เด็กบริสุทธิ์เปิดใหม่เปิดบริสุทธิ์เลยไง
ถุงยางก็ได้เหรอ โอ้
นะคะจริงๆแล้วพี่บอกเลยนะว่าเปิดบริสุทธิ์เนี่ยมันมีอย่างนี้ด้วยนะบริสุทธิ์ครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเลยนะ
มันจะได้ไงเนี่ย โอ้โห
คือพี่บอกเลยว่ามันมันเป็นโอ้ยมันเป็นเรื่องราวของ
ตายละ
ขบวนการแบบตกเขียวอะไรเงี้ย น่าสงสารเด็กแต่จริงๆ
ตกเขียว อืม
พี่เคยสมัยก่อนแต่งหน้าอยู่เนี่ยแต่งหน้าเป็นช่างแต่งหน้าไปรับจ้างเขาแต่งหน้าผู้หญิงอาบอบนวดเนี่ย
อืม
มีเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่คนหนึ่งเสริมจมูกเข้ามาเลยฉันนกยังเด็กอยู่เลยตายแล้วมึงเอ้ยประจำเดือนเป็นหรือยังนะเสริมจมูกมาแล้วพอเสร็จพี่พี่ก็ถามบอกอ้าว
อืม
อุ้ยตายแล้วหนูคือแบบสงสารน้ำตาหูน้ำตาคอไปหมดเลยพี่อะเด็กอะมันเด็กมากอะแล้วพอเสร็จปุ๊บเสริมจมูกทำไมเสริมจมูกล่ะบางทีเขาบอกว่าเอพาไปเสริมเออเออะเอเย่นอะพาไปเสริมจมูกแล้วพอเสร็จปุ๊บพี่ก็ถามอ้าวแล้วพ่อแม่ทำไมปล่อยให้มา
อืม อืม อืม
มันบอกแม่ขายมาเมื่อกี้ แม่น่ะแม่แท้ๆน่ะขายอีเด็กคนนี้มาอีเด็กคนนี้อายุเท่าไหร่แล้วว่าสิบสี่ขายมาเท่าไหร่หรือเปล่าห้าพัน
อืม หายมา อ
เป็นลมไหม
ืม
มันมีจริงๆนะเขากะว่าพอเด็กมาทำงานเสร็จปุ๊บลูกมาทำงานเสร็จก็จะเก็บเงินส่งไปเพราะว่ามันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งคิดว่าการขายบริการทางเพศเป็นเรื่องปกติสำหรับคนในในในย่านของบ้านเขาหมู่บ้านเขาอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยเขาก็เลยไม่รู้สึกอะไรเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแบบเรื่องราวที่ทำกันมามากมายหลายรุ่นไงแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะน้อยมากนะคือคือคนเนี่ยลองสังเกตดูนะว่าณณตอนเนี้ย
อืม อืม
โสเภณีในประเทศไทยอ่ะพี่บอกว่าที่จะไปนั่งตรงนั่งตู้เนี่ยน้อยลงนะ
ไปยืนกันหมด <chuckles> ไปยืนกันหมด
น้อยลงฮะ ไปยืนตรงที่เราไปดูกันนะยืนเยอะเยอะ
ตกใจอ่ะ
สองร้อยคนนะยืนเอ้ยตายแล้วรถจอดรับไปเลยแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บมันจะเยอะขนาดไหนเนี่ย
คือ คือแล้วเราสมมติแบบเราไม่รู้เรื่องเนี่ย
เออ
บังเอิญไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเราเราตายเลยนะเนี่ย
เขาก็จะเหมารวมเลย
บาง เขาก็จะเหมารวมมีนะคะบางคนเนี่ยเพื่อนไปยืนแบบแต่ไม่ใช่ตรงนั้นนะคะแต่อีกละแวกหนึ่งคุณแม่
ยืนเยอะหนู
รถมาจอด เพื่อนมันก็งงแล้วมันจอดทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาถามถามเพื่อนบอกอุ้ยตายละตรงนี้มันเป็นที่อย่างนั้นเหรอเราไม่รู้คือ
เออ
ในกรุงเทพเนี่ยบางทีสถานที่บางอย่างถ้าไม่รู้จักอย่าพยายามยืนนะ
นี่ แล้วแต่งตัวแบบนี้นะถ้าอยู่ในรายการเนี่ยไม่เป็นไรถ้าไปยืนแบบนั้นจะแต่งตัวแบบเดียวกันเลยนะ
เรียกเลย อืม หนูมีบ้าปะครู
นะจริงมันมันจะกลายเป็นแบบนี้ไปเลยอ่ะ
ได้เลยใช่ไหม
นี่แล้วจริง
ได้แขกเลย
ได้แขกตรงไหนมึงจะไปยืนมั่งอยากอยากเป็นกะหรี่
โอ้ยเอาน่ากลัว
เนี่ยแล้วพี่ อ๋อรู้ป่าวว่านะตอนนี้นะเด็กที่นั่งตู้เนี่ยนะครับพี่บอกว่าเป็นเด็กเป็นเด็กของอ่าเป็นคนไทยเนี่ยนะคะครึ่งหนึ่ง
เออ ค่ะอืม
นอกนั้นเป็นต่างด้าวนะคะ
เนาะ
ใช่
อ
คือืคือคนเขาจะไม่ค่อยยืนตามตู้ตามอยู่ในตู้แล้วนะคะก็จะไปยืนจับแขกจับนู่นจับนี่มันจะไม่ต้องโดนหักโดนนู่นโดนนี่ไงแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยที่ไปยืนยืนแบบนั้นนะคุณรู้ไหมว่ามันอันตรายขนาดไหนอ่ะ
ม อืม อืม
มันอันตรายมากขนาดไหนอ่ะพี่เจอผู้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะที่ว่าเป็นก็เนี่ยนั่งนั่งเขามากินก๋วยเตี๋ยวที่บ้านพี่ตลอดเลยบ้านพี่ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหมเขาก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นเด็กแบบโดนเอาจนต้องอ่ะ โดนเอาการโดนโดนข่มขืนโดนอะไรมันมันคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติไปแล้วไง
โอ้ อืม
มันก็เล่าให้ฟังแบบมันก็เล่าไปเล่าเสียงดังๆเลยนะโอ้ยพี่เอ้ยมันเอาหนูไปนะเชื่อไหมพอเสร็จปุ๊บมันเอานิ้วเท้านะแย่แย่จิ๋มหนูด้วยแย่เล่นนิ้วโป้งเท้าอ่ะแล้วหนูว่าไงช่างแม่มันหนูจะได้ติปห้าร้อยมันให้มันแย่อะไรเงี้ย
อืม
คือมันมากมายหลายเรื่องที่มันจะไปเจออ่ะ
อืม อืม
เออ
เอา
แล้วแล้วถ้าถามว่าผู้ชายหลายคนบอกว่าเด็กผู้หญิงอาบอบนวดรักเรามีมีนะผู้ชายหลายคนเข้าใจผิดว่าหมอนวดรักนะพี่บอกหมอนวดเขาไม่ได้รักหรอกเขาจะเขารักเงินเขาทำทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ อืม จริงนะเพื่อนหนูโดนมา
บางเขารักเงิน
ตอนแรกมันไม่รู้คุณแม่
เขาไม่เข้าใจว่าเขารัก
เสียไปเยอะมาก
เด็ก เด็กอาบอบนวดรักเขาไม่ได้รักหรอกคือเขาบริการเขาเอาใจเขาจะเอาเงิน
โอ้ ค่ะ
นะคะคือเขาผ่านผู้ชายมาเป็นร้อยเป็นพันเขาจะมานั่งรักแขกคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วเด็กหมอนวดนะเวลานั้นเสร็จปุ๊บนะจะแค่อุ้ยพี่เสร็จเนี่ยไม่เคยเสร็จกับใครเสร็จกับพี่รักพี่ชอบพี่คือผู้ชาย
อืม อยากไปนู่นอยากไปนี่
ผู้ชายมันก็เกิดความภูมิใจไง
โอ้หลายอย่างจริงเพื่อนนี่โดนไปเยอะมากคุณแม่
อ่า
แล้วแบบ โอ้โหถึงขั้นแบบว่าโหกินเหล้าเมาไม้แบบเหมือนเสียคนไปเลยคุณแม่ผู้ชายเพราะว่าแบบคือหลงรักคิดว่าเขาแบบอืม
ผู้ชายอ่ะ นึกว่าเขารักเราแต่สิ่งที่เขาทำมันเป็นมันมันคืออาชีพบริการ
เขารักเรา เขาอ้อนอ่ะ
ถ้าเกิดเขาไม่บริการนะจะบอกเขาถ้าเกิดว่าเด็กผู้หญิงบริการไม่ดีเขาลงมานะถ้าเกิดว่าแขกลงมา
ผู้ชายแท้เนาะ <laughs>
complain หรือว่าลงมาฟ้องผู้จัดการหรือมันลงมาฟ้องคนเบียร์แขกอีนี่จะไม่ได้งานเลยเพราะฉะนั้นต่อให้มึงปากเหม็นขนาดไหนผู้ชายนะมันก็จะแบบ
เออ เออ
มันก็ไม่พูดแล้วก็ยิ้มนะคะแต่พอลงมาจากห้องเสร็จปุ๊บนะไอสัตว์ปากเหม็นนี่ก็โถส้วมเลยเหี้ยเหม็นชิบหายไม่เคยแปรงฟันมึงไอสัตว์จะจูบแม่งแต่ปากกูเนี่ยกูจะอ้วก
อืม เออ
เด็กผู้หญิงบางคนมันพูดแบบนี้เลยนะคะ จริงๆพี่เจอมาเยอะสมัยก่อนพี่แต่งหน้าพวกนักร้องคาเฟ่นะ
อืม
สมัยก่อนนะที่อะไรฟังนักร้องคาเฟ่เนี่ยเอาพวงมาลัยมาคล้องที่กุญแจรถ Honda ซี อาร์ วี เป็นคันๆนะคะคือนักร้องคาเฟ่บางคนนะคะที่ว่าวันเกิดเนี่ยสองสามล้านนะพวงมาลัยคล้องคอต่อคืน
อืม อ่ะ โอ้โห
ถ้าใครไม่เชื่อนะพี่บอกว่าไปดูที่รัชดาคาเฟ่สมัยก่อน
เกิดทีได้เยอะเนาะ
กับที่มีลาดคาเฟ่สมัยก่อน
<laughs>
แล้วบอกเลยมันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วก็พวกนักร้องคาเฟ่นะผู้ชายเนี่ยจะบอกให้ให้ก็ไอ้ควาย
อืม
ไม่ให้ก็ไอ้โง่
อืม
จริงๆแล้วบางทีบางทีพอคล้องเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเข้าไปหลังเสร็จปุ๊บอุ้ยควายพอมาคล้องพวงมาลัยให้สองพัน
อืม อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บถ้าบางคนก็ไม่คล้อง
อืม
ไอ้เหี้ยคุยตั้งนานไม่คล้องอีกโง่
<laughs>
โดนทั้งครึ่งทั้งหลอก
โอ้ยเข้าไปแทนที่จะนี่โดนสาปแช่งกลับมาอีก
มี มีเพื่อนพี่คนหนึ่งอ่ะเชื่อไหมเพื่อนพี่อ่ะใส่ทองไปบาทหนึ่งอ่ะเอาทองบาทหนึ่งคล้องพวงมาลัยนักร้องกูโอ๊ตายแล้ว
อืม
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ชอบเขา
เออ
อืมอืม
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เพราะว่าแพ้ลูกอ้อนหรือเปล่าคุณแม่หนูถามหน่อย
คือพี่บอกว่ามันคนเนี่ยที่อยู่บนเวทีเนี่ยอยู่หน้าจออยู่บนเวทีมันจะมีอย่างมึงคือมันจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งซึ่งคนปกติทั่วไปจะไม่มี
อื ม
ลิ
เรามองไปแล้วเรารู้สึกว่าดูสวยอ่ะ
ลิเกหมอลำอะไรพวกนี้มันจะมีของ
อ๋อ
งิ้วเนี่ย พวกนักร้องคาเฟ่พวกพิธีกรพวกดารามันจะมีของอยู่อย่างหนึ่งซึ่งคนปกติทั่วไปมันจะไม่มีมันจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งไง
อืม
มันก็จะทำให้คนชอบคนรักคนติดแต่ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเอามันจะเอาความชอบความหลงความรักที่เขาให้มาเนี่ยตอบแทนด้วยความจริงใจหรือเปล่า
ตรงนี้อืม อ่า
มันก็มีบางคนเนี่ยเอาความรักความชื่นชอบของแฟนคลับอะมาทำร้ายมาทำปู้ยี่ปูยำก็มีดาราบางคนพาแฟนคลับไปเอายิ่งกว่าอย่างเงี้ยนักร้องบางคนเนี่ยไปต่างจังหวัดแฟนคลับมามันจับเอากลางคืนเลยนะ
อืม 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 อ
จริงๆพี่เจอมาเยอะไอ้พวกนี้ก็คือแบบว่าเป็น
ืม
คือเอาเสน่ห์ส่วนตัวมาใช้ในทางที่ผิด
แต่บางคนหนูเท่าที่หนูฟังมาเนี่ยมีแต่คนแบบนำเสนอนะคุณแม่
หมายความว่า
แฟนคลับนำเสนอ
ก็แฟนคลับนำเสนอไงก็เห็นก็มันมีเสน่ห์ไงเพราะมันแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนดีจริงๆ
แต่มันก็ไม่ควรป่ะเนาะเราเป็นผู้หญิงจะไปให้เขาทำไม
แต่จริงๆพี่จะพูดอะไรให้ฟังนะมีผู้ชายที่เป็นแฟนคลับพี่นะ
อืม
อะไรเข้ามาใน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 ติดต่อกับพี่ทางโซเชียลตลอดว่าอยากนอนกับพี่อยากนอนกับพี่รักพี่
อืม อืมอืม
ยังมีแล้วก็ไม่ใช่มีคนเดียวด้วยมีเยอะด้วย
ค่ะ
แล้วเดาซิว่าพี่เอาไหม
<laughs> ไม่เอา
ไม่เอาอยู่แล้ว
เออ
ก็รู้ๆอยู่พี่เป็นคนรักเดียวใจเดียว
เมื่อกี้นี่ตา
<laughs> อะไร
เฉียงไปทางซ้ายก่อนหรือเปล่า <laughs> ไม่ทันได้ดู
พี่ แม่พี่อะไม่เดี๋ยวนะ พี่อะไม่เอาอยู่แล้วใครๆก็รู้ว่าพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียว
<laughs>
เล่นละครเนี่ยเลยนะ
เออนะ
อ่าก็ก็พวกนี้ก็มีกลุ่มแฟนคลับ
อืม ค่ะ
แล้วก็พี่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะพูดให้ฟังนะ ใครที่เป็นผู้ชายคิดอย่างพี่ไหมนะคะลองโทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะคือผู้หญิงนั่งอยู่ในตู้เนี่ย มันมีของ พี่จะพูดให้ฟังในตู้เนี่ยเขาทำของหมดเลยตู้อาบอบนวดเนี่ย
อืม อืม
เขาทำของเขาทำเสน่ห์กัน
น้ำของไงก็ อ๋อเหรอ
คือเข้าไปในตู้เสร็จปุ๊บเนี่ยใครมาเห็นจะโอ้โหเห็นทั้งตู้เนี่ยมีเสน่ห์หมดเลยเชื่อไหม
อืม
เธอรู้ไหมสมัยก่อนเนี่ยพี่รู้จักอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่ไปไปสักมาเนี่ย
ค่ะ
คืออาจารย์ประเวศจะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นายอยู่ที่บางปะหันตรงหลังวัดแจ้งอ่าที่ที่อยุธยา
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
พี่ไปสักอาจารย์ประเวศมานะ นะคะแล้วก็พี่ไปสักอ่าเตาพญาเต่าเรือนสาลิกาลิ้นทองหน้าหน้าทองแล้วจิ้งจก
อืม
นะคะคือคือคือไม่ได้เล่นของนะไปแล้วก็สักนะคะสักน้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็พอเสร็จปุ๊บแล้วก็ก็อัดเสน่ห์เข้าไปแต่เขาบอกเลยว่าอ่าอ่าของอาจารย์หลวงปู่นายนะเขาจะบอกเลยว่าไม่ใช่หลวงปู่นายขอโทษค่ะอาจารย์ประเวศจะบอกว่า ถ้าเป็นคนดีของจะศักดิ์สิทธิ์ถ้าเป็นคนไม่ดีของจะไป
อืม
นะคะแต่ของพี่พี่ว่าพี่ของพี่ศักดิ์สิทธิ์มาตลอดเลยนะ
ก็เป็นคนดีไง
พี่ค้าขายดีนะหน้าทองพี่ดีแล้วแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย
มันเสริมนะถ้าคนดีอ่ะ
พอพี่ไปหาหลวงปู่นายอ่าทางทางอาจารย์ประเวศเสร็จปุ๊บพี่ถึงรู้ว่า อ่ามีคนเนี่ยเอาประหลัดขิกไปให้อาจารย์เสกลงของให้ไปตั้งไปทิ้งไว้เลย
อืม ค่ะ
กี่วันเจ็ดวันเก้าวันสิบวันเดือนหนึ่งให้ทางอาจารย์เอานี้อยากไปบ้างให้ทางอาจารย์เนี่ย
อ่ะ คุณพ่อคุณแม่บอกหลายรอบยังไม่ได้พาไปเลย
จริงให้อาจารย์เนี่ยนะคะทำพิธีให้แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยธูปเนี่ยเขาก็จะให้อาจารย์นิเสกนะ
ไปไป <laughs> วันไหนคุณแม่ว่างดีกว่า
อีกแล้วอยากใช่ไหมอ่ะเขาจะเอาธูปเนี่ยไปไปไปห่อใหญ่ๆยักษ์ๆขนาดนี้เลยนะเป็นแบบสิบยี่สิบห่อเลยนะไปให้ทางอาอาจารย์ประเวศเนี่ยเสกให้ทำพิธีให้เวลาจุดธูปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มันจะหอมหวนมีเสน่ห์นะคะแล้วก็พี่บอกเลยว่าอย่างอย่างอย่างอ่าพวกอ่าทำงานศิลปะทั้งหมดเนี่ยต้องมีเศียรปู่เศียรครูนะ
<laughs> ไป อ่า อืม
ต้องมีนะ
อืม ค่ะ
พี่บอกต้องมีแล้วเสร็จแล้วรู้ไหมว่า
อืม
มันมีเสน่ห์
ค่ะ
พี่ถึงรู้ว่าในตู้อาบอบนวดเนี่ยเขาก็จะมีประหลัดขิกไปตั้งไว้คือประหลัดขิกไปตั้งไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันมันจะทำให้ใครใครเข้าไปแล้วเห็นในตู้เนี่ยสวย
อืม รักหลง อ๋อเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ยมันน่าชื่นชมเหลือเกิน
อยากไปทัวร์ไหว้หลวงอาจารย์ประเวศกันไหมเดี๋ยวพาไป
อ่าทริปนั้นทริปนี้ลงชื่อค่ะทริปนี้ลงชื่อนะคะบอกเลย <laughs> อ่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้นี้พูดถึงเสน่ห์นิดนึงนะคะแล้วก็แต่ว่าความสวยเนี่ยมันเป็นดาบสองคม
อืม
พรุ่งนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะคะก็จะเห็นข่าวนะที่บอกว่าโดนแอบถ่ายบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
โดนแบล็กเมย์เนี่ยนะคะมีหลายคนเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปกับใครที่เพิ่งจะรู้จัก มันก็อันตรายเหมือนกันพรุ่งนี้เราจะมาพูดคุยประเด็นนี้กันนะคะ
อืม
ส่วนวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่ติดตามรายการ แล้วก็สามารถส่งจดหมายมานะคะ ติชมรายการหรือว่าอยากจะให้นำเสนอเรื่องราวอะไรได้นะคะ ที่ตู้ปนเจ็ดสิบสองอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ค่ะ วันนี้เราส่งคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามตอนหนึ่งเจ็ดสองค่ะ
เวลา ดังเตือนว่าเลย เวลานอน ทอดถอนใจ ให้คำหนึ่ง วันวันหนึ่ง ให้ผ่านไป ร่างของเธอปรนเปรอชายด้วยดวงใจแหลกแล้วระบม สังคมสามสามเพราะคน ความยากจนใครทนได้ พ่อก็แก่แม่ไม่สบายน้องหญิงชายไว้ทั้งลังมัม ช้ำเพราะความที่เธอจนนี่หรือคนสังคมรังเกียจช่วยผู้ชาย